ฟังเสียง หู โอ้โห เอาเป็นว่าแบบ เพิ่งเคยเจอเสียงแบบโหดขนาดนี้มาก่อน โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่แรกนะครับเอาตัวนี้มารีวิวให้เพื่อนๆได้เห็นกันแล้วนะฮะ Mate 70 RS นะฮะก็แน่นอนนะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นกันที่เคยบอกกันไป เรามีตัวนี้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งก็คือ Matepad Pro นะครับ 12.2 ตัว 12.2 ตัว 1T เลย1 TB เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็พิเศษตัวนี้นะฮะก็เป็นตัวที่ใส่ซิมได้ด้วยนะฮะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอเคก่อนอื่นก็มาแกะกล่องกันเลยนะฮะกล่องก็ถือว่าใหญ่เอามากๆเลยทีเดียวนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะเท่าที่รู้มาตัวนี้เนี่ยเขาใส่มาให้แบบครบๆเลยนะฮะในเรื่องของอุปกรณ์นะฮะ นี่เขาก็จะเขียนว่า Matepad Pro นะฮะแล้วก็ ตรงนี้เขาจะบอกว่าเป็นตัว เนี่ยครับเพื่อนๆจะเห็นไหมฮะ เนี่ยครับ Premium Performance นี่ฮะที่เขาใส่มานะฮะแล้วด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นรูปนาฬิกาแล้วก็จะบอกว่า Huawei Sound นะฮะก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องเสียงแน่นอนนะฮะตัวนี้ เท่าที่รู้มาก็เช่นเดียวกันน่าจะเด่นเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะฮะแล้วก็พอถอดออกมานี่เขาก็จะเขียนว่า 12.2 Matepad Pro นะฮะเป็น Harmony OS นะฮะแล้วก็มี Near Link ด้วยนะฮะ Near Link จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันอ่ะเปิดกล่องออกมากันเลยดีกว่า นี่นะฮะ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกด้วยนะฮะที่ให้มารีวิวนะฮะพร้อมกันเพราะว่าซื้อมาพร้อมเจ้าตัวนี้นะฮะกะให้มันใช้เป็นอะไรที่ cover กันไปเลยนะฮะ นี่เปิดออกมาก็จะมีผ้าเช็ด หน้าจอเนี่ยฮะ ก็ไม่ต้องแกะนะฮะก็เป็นที่รู้กันนะฮะก็มีสัญลักษณ์หัวเว่ยเป็นผ้าคล้ายๆเป็น ตัวนาโนผ้านาโนนะฮะไว้เช็ดหน้าจอแน่นอนนะฮะอย่างนี้นะฮะหนึ่งก็แถมมาอ่ะโอเคอันนี้ก็คือตัว แพดนั่นเองโหบางมากๆเพื่อนๆจะเห็นนี่ฮะ ถือว่าบางเลยนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆได้ดู นี่โฟกัสหน่อย นี่ฮะ บางเฉียบเลย นี่ โอเค เดี๋ยวค่อยว่ากัน ในเรื่องของขนาดและความบางนะฮะ 12.2 นิ้วแน่นอน แล้วก็ตรงนี้นะฮะ ก็จะมีแท่น ที่เขาเขียนไว้นี่ในเรื่องของ Pencil นะฮะ ปากกาตัวลำโพงตุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากัน ข้างในกล่องมีอะไรบ้างนะฮะ เปิดให้เพื่อนๆดูกัน ใกล้ๆกันเลยนี่นะฮะ ข้างในกล่องก็ จะมีกล่องใหญ่กล่องนึงนะฮะ ดึงออกมาเลยอย่างนี้อึ๊บนี่ ปึ๊บเดี๋ยวนะฮะโอ้มันใหญ่มากนี่เพื่อนๆจะเห็น มันเปิดออกมามีปากกานะฮะแต่ว่าในกล่องนี้ น่าจะเป็นเคส ของเจ้านี่นะฮะเป็นเคสจริงๆด้วย นี่ เป็นเคสของเจ้าตัว MatePad นี่แหละฮะโอ้เห็นไหมฮะในกล่องนี่คือไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มหรืออะไรเพิ่มเลยนะฮะอย่างนี้เนี่ยถึงจะโอเคเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็ถูกใจเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลยนะฮะ นี่ฮะแล้วก็ตัว นี่ฮะ ตัวด้านหลังกับตัวด้านล่างจะเป็นคล้ายๆกับ กำมะหยี่เลยฮะ texture มันคล้ายๆกำมะหยี่แต่ไม่ใช่นะฮะเป็นคล้ายๆกับ หนังที่มันมีความ ลื่นมันคล้ายๆกำมะหยี่นะฮะแต่ไม่ใช่กำมะหยี่แน่นอน นะฮะตัวนี้ นี่เปิดออกมาปุ๊บนี่ ก็จะเป็นตัวที่กั้นนี่มีแป้นพิมพ์ในตัวว้าว เนี่ยฮะ เนี่ยฮะใส่มาเต็มเลย นี่ฮะแล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็น นี่ฮะเขาเขียนว่า Design by Huawei เนี่ยถือว่าโอเคเลยทีเดียวแล้วก็ปากกาอยู่ในซองนี้เลยนะฮะ เอาหยิบปากกาขึ้นมาเลย นี่นะฮะ ปากกาเราก็สามารถที่จะเอาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม นี่ มันเป็นอะไรที่พอดีกันเลยนี่ฮะ เพื่อนนี่ฮะ วางได้ทุก อย่างเนี่ยด้านบนเนี่ยวางได้เลยฮะ มันจะเกาะเลย แน่นด้วยนะถือว่าแน่นมากๆแน่นนะเนี่ยแน่นเลยฮะ เป็นแม่เหล็กอะไรสักอย่างนั่นแหละเนี่ยฮะ ดูดแบบปื๊ดๆเลยทีเดียว เมื่อกี้ยังไม่ดูดเลยแต่ตอนนี้มันดูดแล้วเหรอ <laughs> เนี่ยฮะ โอเค โอเคผ่านไปเดี๋ยวค่อยใส่ให้ดูนะฮะ เสร็จแล้วตรงนี้คืออะไรนะฮะเปิดออกมาให้ดูเลยนี่ เป็นอ c เซสซอรี่นะครับมีอะไรของตัวปากกานะฮะก็คือตัวหัว ปากกานั่นเองเพื่อนๆจะเห็นนี่เห็นไหมฮะ แล้วก็อะไรเอ่ยตรงนี้ เป็นการันตีการ์ด blah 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 นี่ก็ นี่ฮะแล้วก็มีเข็มจิ้มซิมอยู่ตรงนี้นะฮะเพราะอย่างที่บอกนะฮะตัวนี้ เป็นตัวที่ใส่ซิมได้ด้วยนะฮะเพื่อนๆจะเห็น มีเข็มจิ้มซิมแล้วนี่การันตีการ์ดต่างๆพวกแบบ สิทธิพิเศษต่างๆนะฮะก็ต้อง ไป เนี่ยฮะอยู่ในนี้ นะฮะ ก็ เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะฮะหัวชาร์จ100 วัตต์ให้มาด้วยนี่ฮะเหมือนกับเจ้าตัว70 RS เลยแต่เพียงแต่ว่าตรงนี้พับไม่ได้แค่นั้นเองนะฮะแต่ทุกอย่างเหมือนกันนะฮะ ไซส์เท่ากันแน่นอนนะฮะจากที่สัมผัสมานี่ เอาวางไป แล้วก็สายชาร์จ เป็นแบบ C to C นะฮะเพื่อนๆได้เห็นนี่ เป็นแบบ C to C ปึ๊บนี่ฮะเพื่อนๆจะเห็น ทั้งหมดทั้งมวลก็มีเท่านี้นะฮะในเรื่องของของในกล่องก็ถือว่าซื้อมากล่องนึงเนี่ย ราคา ที่ได้มาเนี่ย จบเลย นะครับ เดี๋ยวค่อยมาประกอบเคสกันว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะโอเค ดูของในกล่องประมาณนี้ก่อน โอเคได้ขออนุญาตเลยนะครับเพราะว่าโหของในกล่องนี่เต็มโต๊ะเลยเยอะมากในกล่องนี่ให้แบบของแถม ของแบบคือไม่ต้องไปซื้อแล้วนะฮะซื้อพอแกะมาก็ใส่พร้อมลุยได้เลยนะฮะและขอแกะตัวเครื่องให้ เพื่อนๆดูก็แล้วกันนี่นะฮะตรงนี้เป็นสีทองนะฮะสมาชิกเอามานะฮะความพรีเมียมมันอยู่ตรงสีด้วยนะฮะ นี่ ตัว 12.2 นิ้วนะฮะ MatePad Pro รุ่นนี้นะฮะก็ไม่ใช่รุ่นใหม่นะฮะอีรุ่นใหม่ก็จะเป็น ไม่ใช่ฮะก็อีกไอตัว เขาเรียกว่าอะไร หน้าจอกว้างกว่านี้ก็มีนะฮะ 13.2 นะฮะแต่ว่า 12.2 นี่ก็กำลังดี นะฮะเพื่อนๆจะเห็นนี่ความทองความสีทอง เหลืองอลามเลยนะฮะ ปรับโฟกัสนี่ยากมากๆเลยเพราะว่าแบบ มันบางนะฮะบางจนแบบ ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องกังวลว่า จะหนาแล้วก็พกพายากนะฮะ นี่ แล้วก็กล้องที่เขาให้มาเนี่ยฮะเดี๋ยวเรามาเทสกล้องกันด้วยดีกว่าว่า ความละเอียดความอะไรเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ไก่กาปลากระป๋องไหม นะฮะแต่ด้วยความรู้สึกแล้วเนี่ยจากที่เห็นเนี่ย โอเคเลยทีเดียวนะฮะตุ่ม power อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ ตัว volume บวกลบอยู่ตรงนี้ด้านนี้เลยอยู่ใกล้ๆกับโมดูล กล้องตรงนี้เลยนะฮะเพื่อนๆได้เห็นกัน นี่แล้วตรงนี้ลำโพงสองข้างเลยนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ใส่ซิมนะฮะ นี่ก็อยู่ในระนาบเดียวกันตรงนี้เลยด้านบนนะฮะตรงนี้ทั้งหมดทั้งมวลทั้งตุ่มอะไร ต่างๆนานานะฮะ รายละเอียด build quality detail ถือว่าแบบเนียนๆเลยนะฮะเพื่อนๆได้เห็นนี่ ตรงนี้เขียนว่าหัวเว่ยแล้วก็เนี่ยฮะ หัวเว่ยซาวนะฮะที่ว่าให้มา นี่ สวยมากๆอ่ะเดี๋ยวเราไป ดูเสียงกันเลยดีกว่า นะฮะเทสเสียงกันเลยดีกว่า หน้าจอกระจกเป็นเหมือนกับว่า ติดฟิล์ม ด้านมานะฮะ เหมือนจะอย่างนั้นนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ติดมานะฮะแต่ว่าความสัมผัสกระจกตรงข้างหน้าเนี่ย โอ้ดูเสียง โอ้โห สุดยอด คือเพื่อนๆได้ยินไหมฮะตะกี้นี้ โอ้โห surround เดี๋ยว นี่แล้วก็ ลงแบบไม่ต้องกลัวอย่างที่บอกกันไว้นะฮะเดี๋ยวเปิดในมุมกว้างเลย คือตัวนี้นะฮะ หัวเว่ยสมัยนี้นะฮะมันมีในเรื่องของ ไมโคร G นะครับในการลงต่างๆนานาใครที่ ไม่ได้ว่าต้อง Google จ๋าอะไรนะฮะตัวนี้นะมันก็สามารถที่จะรองรับในเรื่องของการใช้ เนี่ยฮะ แผนที่นั่นนู่นนี่อะไรให้เราเต็ม steam แล้วนะฮะ1 2 3 4นะฮะ YouTube อะไรก็ได้แล้วนะฮะเนี่ยฮะ คือเล่นแบบสบายๆเลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญดู WPS ที่เขาให้มา ก็เป็นอะไรที่ ฟรี นะฮะ Simple and Power คือตรงนี้ไม่ต้องไปซื้อ แล้วนะครับปกติเพื่อนๆจะต้องซื้อ นะฮะซอฟต์แวร์ตรงนี้อีกนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใช้ในเรื่องของหัวเว่ยเนี่ยเขาให้มาแบบ สุดๆเลย นะครับ การทำงานอะไรเนี่ย ฮะ นี่มีบอกรายละเอียด วิธีกันเยอะแยะมากมายเลย นะครับเนี่ยฮะ เท่าที่รู้นะฮะในเรื่องของ Gmail ก็เนี่ยฮะ สบายๆลิงก์กันได้ หมดจด ล่ะ <coughs> อยากรู้เสียงเทสเสียงกันเลยดีกว่า นี่ เอาเป็นตัว test ยังไงให้มัน test stereo audio
นายว่าคืออันไหน ผมว่าน่าจะอันนี้นะ เชื่อ
แล้วก็แบบโอ้เต็มตาเอาดูโฆษณาก็ได้เนี่ยฮะ คือแบบ คมชัด สวย นี่แบบสุดๆเลยอ่ะมาฟังกัน ฟังเสียง หู โอ้โห นี่ขนาดแบบ ยังเหลือวอลลุ่มอีกหน่อยนึงนะยังดังไม่หมด แค่นี้ก็เหลือๆแล้วฮะ โอ้โห โอ้โห เอาเป็นว่าแบบ เพิ่งเคยเจอเสียงแบบโหดขนาดนี้มาก่อนโหดที่สุดแล้วฮะตัวนี้ เท่าที่เคยมาเคยเจอไม่ทั้ง Tablet ทั้งมือถือมา สุดๆความมีมิติ อยากให้เพื่อนๆมาได้ยินจริงๆ โหดมาก โอ้โห ไหน ขออีก หน่อยนึง เอาอะไรดีที่ สุดๆเป็นเสียงที่เป็นแบบ ดอบี้ความเป็นธรรมชาติบ้างอะ เนี่ยฮะ เราดูภาพ โอ้ โอ้โห เอาดิ เอาใครมี มือถือหัวเว่ย ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวตัวนี้บอกได้เลย สุดๆ ขอรีวิวกันแบบยาวๆอย่างนี้เลยได้ไหม โอ้โห เดี๋ยวสเปคนี่ไม่ต้องไปดูอะไรกันมากแล้วคือ แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอ้ my god โอเค สุดๆโหเสียง สุดยอดจริงๆฮะตัวนี้เดี๋ยวขอเช็คสเปคอะไรคร่าวๆกันก่อนดู นี่ฮะเป็น Harmony 4.2 อยู่นะฮะตอนนี้นะฮะก็ ไป next แน่นอนนะครับไม่ได้ต่างกับตัวมือถือของเขาเลยนะฮะก็เดี๋ยวตัวนี้ ใช้ในเรื่องของ ชิปเซตอะไรเอ่ยเดี๋ยวนะ ตัวนี้อย่างที่บอกนะ แรม 16 ROM ที่ 1T นะครับ โหจะเสียงว่าโหจัดเลยเดี๋ยวแรกไปหาข้อมูลให้อีกทีนึงว่ามันจะเป็น อะไรอ่ะเจอแล้วนะฮะดูสเปคมันตรงนี้เลยนะฮะของเจ้าตัวนี้ นะฮะ MatePad Pro นะฮะ 12.2 นะฮะก็ใช้ Kirin นะฮะ T นี่ T91 นะฮะเพื่อนๆจะเห็นนะฮะนี่ เป็น SoC นะฮะ Kirin T91 อ๋อแอดก็ไม่ได้เคยเล่น Tablet ของหัวเว่ยมาแบบ นานแล้วเหมือนกันนะครับก็ ไม่ได้ว้าวอะไรเท่าไหร่นะแต่เจอตัวนี้นี่ว้าวจริงๆนะฮะ Kirin T91 นะฮะมันจะเป็นยังไงนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะจะใช้ CPU ทั้งหมดเนี่ย8ตัวด้วยกันนะฮะตัวที่1นะฮะเป็นตัว Taichung นะฮะที่เขาเขียนนะฮะ V121 นะฮะน่าจะเป็น CPU ตัวหลักของเขานะฮะแล้วก็จะใช้อีก3ตัวจะเป็น Taichung ก็ V121 เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตัว Cortex นะฮะ A512 นะฮะอยู่ที่ 2,840 เฮิรตซ์นะฮะอ๋อก็จะใช้ตัว CPU run 1ตัวแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไว้ standby นะฮะเวลา run แบบแรงๆนะฮะ GPU ก็แน่นอนนะฮะ Marion นะฮะ910นะฮะที่เราได้เคยเจอกันนะฮะแต่ว่าเคยเห็นกันนะฮะแต่มาถึงตัวทั้งหมดเนี่ย4หัวกันเลยทีเดียวนะฮะ4 core นะครับเพื่อนจะเห็น นี่ฮะ MP4 นะฮะแรมที่12ตัวนี้ 1T เลยนะฮะ ตัว Memory นะฮะ อ๋อ support Memory ด้วยเหรออ๋อ support Nano Card ด้วยนะฮะก็คือ ใครที่ใช้หัวเว่ยนะฮะ MN Card นะฮะ อ๋อโอ้โหสุดๆนะฮะหน้าจอเป็น OLED 2008 คูณ180 1840 พิกเซลนะฮะ30 บิต แบตเตอรี่สุดๆไปเลยนะฮะมาที่ 1,100 มิลลิแอมนะฮะนี่นะฮะตรงนี้นะฮะ ตัวกล้องนะฮะก็นี่ให้มาที่ นี่ ทั้งหมดนะฮะเป็นพิกเซล 4,160 คูณ 3,120 นะฮะพิกเซลเมกะพิกเซลนะฮะเดี๋ยวไป test กันว่าอย่างไรนะฮะในเรื่องของตัวWi-Fi นะฮะก็ใช้ 5G นะฮะเป็น Dual Band ด้วยนะฮะ Wi-Fi Hotspot Direct นะฮะ น่าจะรองรับ Wi-Fi 6 นะฮะ Bluetooth เป็น 5.2 นะฮะ USB เป็น 3.1 Type C นี่กระจกเนี่ยอย่างที่เขาว่าจริงๆอย่างที่เขาเคลมนะมันนิดๆนะฮะนิดเดียวนะฮะเป็น 2.5D curve แต่ว่าก็เหมือนจอแบนนะฮะไม่ได้ curve มากจริงๆเนี่ยมันน่าจะแบนมากกว่านะไม่ถึงกับ 2.5D curve นะฮะถ้าจะ curve ก็ curve นิดเดียวนะฮะตรงนี้นะฮะรองรับ HDR Vivid ด้วยนะฮะตรงนี้นะฮะแล้วก็ในเรื่องของ Dual Layer นะฮะ ตรงนี้ นะฮะเช่นเดียวกับเจ้าตัว 70 นะฮะในเรื่องของการใช้ กระจกนะฮะใช้ในเรื่องของกระจก2ชั้นเลยนะครับตรงนี้ อ่ะมาในเรื่องของรูปกันเลยดีกว่าเอาให้เห็นกันชัดๆไปเลย เนี่ยครับเพื่อนๆจะเห็น ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะฮะสูงสุดซูมสูงสุดได้ถึง 10x เลยทีเดียวนะฮะ แต่ Optical Zoom เนี่ยมุมกว้างก็อยู่ที่ประมาณนี้เพื่อนๆจะเห็นนี่เห็น ห้องแอคได้ทั้งห้องเลย นะครับนี่ 10x แล้วก็จะมี ในเรื่องของโหมดวิดีโอนะฮะโหมดเพิ่มเติมตรงนี้ก็จะมีในเรื่องของโหมด Pro มี ไอ้นี้ตรงนี้ฟังก์ชันเนี่ยต้องมีเขาเรียกว่า device อีกตัวหนึ่งมือถืออีกตัว Tablet อีกตัวไว้ถ่ายลักษณะ ถ่ายครั้งเดียวก็จะ ได้หลายๆมุมมองอะไรประมาณนั้นนะมีในเรื่องของเอกสารนั่นนู่นนี่นะฮะมี Time Lapse มี slow motion มานี่ก็ถือว่าโอเคละนะประมาณนี้โหมดวิดีโอถ่ายได้สูงสุด กี่K เนี่ย4K นี่เพื่อนๆจะเห็น สูงสุดอยู่ที่ 4K เลยทีเดียวนี่เพื่อนๆจะเห็นนะฮะ 4K 4K ที่เท่าไหร่ 4K น่าจะที่กี่ frame rate 60 ได้ไหมได้ที่ 30ถ้าที่ 4K นะ ตรงนี้อยู่ที่ 60 ได้ถ้าเป็น 1080p อยู่ที่ 60 ได้ก็แล้วแต่ setting นะครับเข้าไป นี่ก็เลือกเอานี่ฮะตรงนี้ ถือว่าใช้ได้ครับตรงนี้นะฮะถือว่ามาประมาณนี้เอามีถ่ายรูปบุคคลได้ด้วย นี่นะฮะก็ยังมีถ่ายรูปบุคคลให้ยังมีมานะฮะมีโหมด Portrait ให้อะไรนั่นนี่นู่นให้ สูงสุดอยู่ที่ 2x ตามธรรมชาติ นะมีโหมดกลางคืนมีโหมด Aperture ให้เหมือนเดิมนะฮะก็ยังคงไว้ นี่ฮะเพื่อนๆจะเห็น โอเคเลยทีเดียวนะฮะในโหมดกล้องเดี๋ยวสรุปให้ยาวๆไปเลยนะฮะเพราะว่า ในเรื่องของ Tablet เนี่ยก็ถือว่า มาคู่กับตัว มือถือนะฮะแล้วก็ความพรีเมียมความอะไรเนี่ยก็ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับโดยเฉพาะไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะในเรื่องของเสียงเนี่ยโอเคมากๆเลยทีเดียวอ่ะมาในเรื่องของการใส่เคสกันบ้างดีกว่าตรงนี้นะสำคัญดูแล้วมันมีล็อกน่าจะเป็นแม่เหล็กดูดชัวร์ๆนั่นไงว่าแล้วนี่ดูดปุ๊บสบายๆเลยนะฮะปากกาก็ใส่มุมนี้ นี่แล้วก็ตั้งประมาณ ไหน นี่โอ้มันอย่างนี้เลยเหรอ ไม่น่าใช่อ่ะ มันต้องตั้งที่แบบเดี๋ยวนะ อ๋อแล้วมันก็เอียงได้โอ้นี่ฮะเพื่อนๆจะเห็น เดี๋ยวขออนุญาตเลยนะฮะนี่ เนี่ยพอตั้งเข้าไปปุ๊บ ปากกามจะอยู่ด้านหลังนะเพื่อนๆจะเห็นนะ นี่ มันก็สามารถที่จะเอียงทำมุมได้นั่นนู่นนี่นะฮะ มันก็จะพอดี นะฮะ นี่ฮะ จับให้เพื่อนๆได้ดูเลยเนี่ยฮะ มันก็จะเป็น พอดีเลยนะฮะกับการใช้งานนั่นนู่นนี่ ไล่ไปนะฮะ เอาตรงๆนะก็ไม่ค่อยได้ถนัด เขาเรียกว่าอะไรการใช้ Tablet อะไรมากเท่าไหร่นะฮะก็ แต่การใช้งานก็ถือว่าถ้าเราได้เรียนรู้อะไรมันเนี่ยก็ไม่น่ายากอะไรเท่าไหร่นี่ฮะ ก็คิดว่ามีวิธีเล่นนะฮะแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนานาเนี่ยเยอะแต่เสียงนี่โคตรดีดีมากๆเลย นะครับ เนี่ยฮะเพื่อนๆจะเห็นนี่ ก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะฮะก็มีในเรื่องของGoogle นะฮะที่ผ่าน Micro G มาให้แบบสบายๆเลยนะฮะให้เพื่อนๆได้เล่นกัน ยอมรับเลยว่าไม่คุ้นกับ Tablet ตรงนี้นะฮะแล้วก็เอามาปุ๊บเนี่ยแกะรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะฮะเพื่อที่จะรีบรีวิวแล้วก็ส่งให้เจ้าของเขาดีกว่าเพราะว่าโอ้ของแพงนะเอาไว้เยอะมากไม่ได้โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกัน โอเค test วิดีโอกล้องหน้านะฮะก็ถือว่าไม่เลวนะฮะแต่ว่าอย่างว่านะฮะมันไม่เหมาะกับการต้องเอามาถืออย่างนี้เลยนะฮะสองมือมันต้องสองมือนะมือเดียวนี่ไม่ได้มือเดียวนี่ก็ ไม่ได้หนักนะฮะแต่เพียงแต่ว่ามันกว้างนะฮะก็ถือว่าแบบ เนี่ยฮะก็ใช้ได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดแสงน้อยเนี่ยก็ไม่ได้อะไรมากนักนะฮะในเรื่องของกล้องข้างหน้าแต่ว่าก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียวนะฮะสำหรับกล้อง Tablet นะฮะต้องพูดว่าอย่างนั้นนะฮะเป็นกล้องของ Tablet นะฮะเอาไว้ใช้ในเรื่องของการทำงานประชุมงานนั่นนู่นนี่สบายๆนะครับในเรื่องของกล้องนะฮะก็ยังถือว่าชัดเจนเดี๋ยวแอลจะไปที่ในแสงน้อยให้เพื่อนๆได้ดูนะฮะในกล้องหน้า ว่าไปเป็นยังไงนะฮะนี่ฮะในแสงน้อยก็ยังถือว่าโอเคเป็นวุ้นอยู่แต่ว่าก็ยังชัดเจนนะฮะกล้องก็ทำงาน ได้ถือว่า พอใช้ได้นะฮะเวลาทำงานหรือประชุมงานคุยงานกันในที่แสงน้อยไม่มีแสงเนี่ย ก็ยังโอเคเลยนะฮะมาที่แสงก็นี่ฮะกล้องตัวกล้องก็ปรับ นี่ฮะเซ็นเซอร์ให้ ประมาณนี้โอเค โอเคครับผมเพื่อนๆและนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะฮะของเจ้าตัว Huawei Matepad Pro 12.2 ตัวนี้นะฮะใส่ซิมได้นะครับตัวนี้ก็ ในเรื่องของความ ศักยภาพในความเป็น Tablet นะฮะแล้วก็ ในเรื่องของการให้WPS Office มาให้แบบใช้ฟรีๆนะฮะในตัวของเขาเลยเนี่ยก็ถือว่าคุ้มค่านะสำหรับใครที่ เป็น ทำงานที่ว่าต้องใช้ อะไรหน้าจอใหญ่ๆอะไรประมาณนี้นะฮะต้องทำงานแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ อยู่กับที่นะฮะอันนี้ต้องพูดแบบตรงไปตรงมานะฮะแล้วก็มันก็สามารถที่จะแชร์กับเจ้าตัว device ที่เป็นหัวเว่ยได้แบบสบายๆเลยนะฮะไม่ต้องกังวล นะฮะก็สามารถที่จะโยนไฟล์โยนอะไรให้กันแบบง่ายๆเลยนะครับก็อย่างที่เรารู้ๆกันนะฮะตรงนี้นะฮะก็โอเค ขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับสมาชิกที่ส่งเจ้า2ตัวนี้มาให้รีวิวนะฮะแล้วก็เช่นเคยนะฮะถ้าอยากให้แอดมี มือถือดีๆอย่างนี้ gadget ดีๆอย่างนี้แปลกๆใหม่ๆมาให้เพื่อนๆได้เป็นข้อมูลกันนะฮะก็อยากให้เพื่อนๆนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะกดกระดิ่งได้ยิ่งดีนะฮะจะได้เจอแอดทันได้ทันท่วงทีนะฮะก็สนับสนุนช่องเล็กช่องนี้หน่อยนะฮะก็จะพยายามทำให้เต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ Huawei Matepad Pro 12.2 ต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ